โอเคครับ สวัสดีครับ อันนี้เราจะมาทดสอบ LED ที่เป็น LED Pixel นะครับ ก็โอเคครับ อันนี้เป็นโหมด Effect นะครับ ปิดก่อน เรามาดูนะครับ ตัวนี้จะมีอยู่ประมาณยี่สิบ Pixel นะครับ หรือ หกสิบ address นะครับ ซึ่งเราสามารถ อ่าอันนี้จะไล่พร้อมกันนะครับ เป็น red blue แล้วก็ green นะครับ หรือเราสามารถที่จะไล่เป็นตัว Pixel ได้นะครับ อันนี้เป็น address ที่หนึ่งนะครับ address ที่สอง address ที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ก็จะได้ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทั้งหมดจะมีอยู่อ่ายี่สิบ พิกเซล ก็จะมีอยู่ หกสิบ address นะครับ อ่า โอเคครับผม ก็สามารถเราสามารถที่ควบคุมได้แบบหลากหลายนะครับ จะเป็นอ่า rainbow ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นสีที่ไล่กันนะครับ หรือจะเป็นแบบอ่าเป็นเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆพร้อมๆกันนะครับ ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแบบลักษณะก็คือไล่สี เราสามารถเลือกใช้ได้แบบหลากหลายโหมดนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาย Data in นะครับ เนี่ยครับ จะวิ่งเข้าที่ in นะครับ ก็จะมี สิบสอง โวลต์ Data แล้วก็กาวนะครับ อันนี้จะเป็น Data out นะครับ ซึ่งจะออกมาจากโมดูลข้างข้างล่างนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะไปต่อเข้าที่กับอีก เข้าไปต่อเข้ากับ Data in ของอีกโมดูลหนึ่งนะครับ ของอีกเส้นหนึ่งนะครับ โอเคครับผม